สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้ค่ะจะมาเปิดไพ่นะคะให้กับคนโสดสนิทนะคะ มาเริ่มกันที่ชาวเมษนะคะ วันนี้ขออภัยเสียงแอร์ด้วยนะคะ ดังนิดนึงนะ ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ แบ่งวันที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ ดวงคนโสดน่ะจะแบ่งนะคะเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นโสดแบบมีคนในใจแล้วค่ะ มีคนที่แอบชอบนะคะ ส่วนที่2เป็นโสดแบบไม่มีใครในใจนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ โสดแบบมีคนในใจค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนคุณเมษนะคะ กองที่2ตัวตนคนที่คุณเมษแอบชอบค่ะ บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะ ไพ่พระนะคะ ไพ่เดอะไฮโลฟอนนะคะ โอ้โห ไพ่ดีนะ มองว่าช่วงนี้นะคะ ทิศทางเรื่องความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบเนี่ย มีโอกาสได้สานสัมพันธ์กันนะ มีโอกาสที่จะได้เหมือนกับ มี จะเรียกได้ว่าสถานะได้เลย ก็อาจ จะยังเร็วเกินไป แต่ว่าน่าจะมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น หรือว่า มีความเป็นผู้ใหญ่อะนะคะ ในการที่จะ แสดงออกต่อกันมากขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่า เป็นการแอบชอบผิวเผินอย่างเงี้ย ก็อาจจะเริ่มมีการพูดคุยค่ะ เริ่มมีการเดินเกมรุกอะค่ะ ไม่ว่าคุณหรือว่าทางฝ่ายเขานะคะ เดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนะ ไพ่คุณนะคะ The Emperor ขึ้นกลับหัว คุณเมษช่วงนี้เรื่องส่วนตัวอาจจะวุ่นวายหน่อยนะคะ มันยังเป็นช่วงวิกฤตอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเราไปอิงตามโหราศาสตร์เนี่ย ช่วงนี้ดวงเมืองดวงโลกก็ระส่ำระสายพอสมควรนะ แล้วก็ ตัวคุณเมษเองก็กระทบโดยตรงอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจค่ะ เรื่องส่วนตัวอยู่ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ฝ่ายที่ เป็นคนไปเดินเกมรุกนะ ช่วงนี้เมย์มองว่าตัวคุณน่าจะประคองนะคะ ในส่วนของเรื่องส่วนตัวไปก่อน แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เมย์มีความรู้สึกว่าคุณนะมีความอุ่นใจอยู่หรอกนะคะ ในความสัมพันธ์ที่คุณแอบรักนี้ แต่ว่าคุณนะไม่ได้รีบร้อนนะคะ มีสี่เหรียญนะคะ ชัดเจนนะคะ คุณสุขุมนะคะ ไพ่ไฮโรฟอนก็อาจจะหมายถึงความสุขุมของคุณก็ได้ ที่ว่าคุณสามารถที่จะ รอได้อะนะคะ หนึ่งเลย แล้วก็สองก็คือน่าจะรู้ว่าอะไรที่มันสำคัญที่สุดในช่วงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานซะมากกว่านะคะ ส่วนคนที่คุณแอบชอบเนี่ย คุณก็ยังคงยกให้เขาเป็นที่หนึ่งนะคะ ยังไม่ได้ไปให้ดวงใจของคุณกับใครค่ะ ที่ไม่ใช่คนที่คุณแอบรักนะคะ มีไพ่หกถ้วยนะคะ มีมองว่าคุณสองคนเนี่ยถ้ารู้จักกันมานานแล้วนะคะ มันก็มีในส่วนของการเกื้อหนุนนะความผูกพันค่ะ สิ่งดีๆค่ะ มีน้ำใจต่อกันอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าว่าเป็นคนที่ยังไม่ได้แบบรู้จักอาจจะเป็นการแอบชอบไกลๆ เมย์ก็มองว่าคุณน่ะ มองความสัมพันธ์นี้นะคะ ในระยะยาวอยากสร้างครอบครัวกับคนคนนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่า คุณรอให้ตัวเองมีความมั่นคงก่อนนะคะ คุณถึงจะ อยากจะสานสัมพันธ์นะ โดยไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะ มาดูค่ะไพ่เขานะคะ เก้าเหรียญกลับหัวค่ะ ช่วงนี้ตัวเขาเองก็อาจจะมีเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ที่ก็ต้องแก้ไขเหมือนกันเนาะ ก็ดวงเมืองดวงโลกเนี่ยมันกระทบกับทุกลัคนาราศีอยู่แล้ว ก็ตัวเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่มองว่าเขาเองอ่ะจริงๆอ่ะเขาไม่ได้อยากเป็นโสดนะคะ เขาเองก็อยากมีคนที่คอยเคียงข้างกันนะ ตอนนี้เขาน่าจะเป็นคนโสดแหละ แต่ว่าไม่ได้โสดแบบว่าอยากจะลันลา น่าจะอยากมีใครสักคนนะคะ ไพ่เดอะมูนนะคะ สถานการณ์ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ในชีวิตค่ะ มันมีเรื่องมีราว มีปัญหา มีเรื่องแก้ไข แล้วก็อาจจะมีเป็นไปได้เหมือนกันว่ามีคนเข้ามาเข้าหาเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ แต่ว่าเขาเองยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครนะคะ พลังงานเดอะมูนหมายถึงความไม่ชัดเจนอะไรเงี้ย แล้วอย่างที่เมย์บอกค่ะว่าถ้าคุณรู้จักกันนานแล้วเนี่ย พักหลังมาเนี่ย คนคนนี้เขาแอบคิดถึงคุณอยู่บ่อยๆนะคะ มีไพ่ Wheel Fortune ที่กลับหัวนะคะ เร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวสถานการณ์นะทางฝั่งเขาก็จะดีขึ้นนะคะ เมื่อเขาปลดล็อกตัวเองออกจากปัญหาที่มันมีในช่วงนี้นะคะ เขาก็จะมีความชัดเจนกับชีวิตตัวเองมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีเวลาที่จะโฟกัสนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้น แต่ตอนนี้ยังไงอะเมย์มองว่าเขาเองไม่ได้อยากเป็นโสดแล้วนะ พลังงานไฮโลฟอนนะคะ ท้ายสำรับอะเมย์มองว่าคุณสองคนในช่วงนี้เหมือนเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ค่ะอาจจะรู้ด้วยซ้ำว่าแบบต่างคนต่างแอบชอบ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาจังหวะนะคะ ที่มันจะเริ่มต้นเป็นคอมมิตเมนต์นะคะ มาดูนะคะไพ่บทสรุปเป็นไพ่7เหรียญนะคะ ขึ้นกลับหัว ก็ช่วงนี้ค่ะ เรื่องของการงานการเงินค่ะ น่าจะมีผลกระทบต่อทั้งตัวคุณและคนที่คุณแอบชอบเลยนะคะ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่ต้องจัดการก่อนนะคะ priority นะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะต้องพักเอาไว้นิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าในใจรู้อยู่แล้วค่ะว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะไพ่เดทนะคะ transformation ไม่ต้องห่วงสถานการณ์ที่มันเปราะบาง ไม่ได้อยู่กับเราไปนานนะคะ ใครที่ชอบดูโหราศาสตร์ด้วยจะรู้ว่าสักประมาณกลางๆเดือนนะคะ มีคนเคยพูดว่าประมาณ 11 นะคะ เมษายนเนี่ย ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ก็ยาวไปเลยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อดทนอีกนิดนึงค่ะในช่วงของเดือนเมษา ต้นเดือนอะสัก2อาทิตย์แรกนะคะ มันอาจจะมีอะไรที่แบบเราแบบต้องมาแก้ไขประคับประคองในชีวิตก่อน เดี๋ยวพอมันผ่านครึ่งเดือนแรกไปอะครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะเริ่มแบบมีความโชคดีเข้ามาแล้ว มันจะมีจุดจบของปัญหาแล้วก็มี transformation ที่ดีขึ้นนะคะเนี่ยค่ะอัศวินถ้วยกลับหัวนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะไปเปิดใจบอกรักนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีภาระนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คือแนวโน้มมันดีมากๆนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะ เดี๋ยวช่วงต่อมาจะเป็นโสดแบบไม่มีใครในใจนะคะ ทำไมไม่มีเซนส์บางอย่างว่า คุณเนี่ยไปแอบชอบเขานะเขาก็มีใจกลับมาเหมือนกัน หรือว่าเขาเองก็รู้ค่ะว่าคุณแอบชอบเขานะคะ ถ้าคุณส่องเขาเขาก็ส่องคุณอะอารมณ์ประมาณนั้นนะ แต่ว่า มันเป็นความสัมพันธ์แบบเป็นผู้ใหญ่นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีใครในใจนะคะ เปิดเป็นพลังงานทั่วไปให้นะคะ ท้ายสำรับ8เหรียญกลับหัว ช่วงนี้นะคะ ก็งานเข้าเหมือนกันแหละนะ ทุกคนที่เป็นเมษนะคะ ช่วงนี้ทั้งลัคนาและราศีก็อดทนนะคะ อีกนิดนึงเนาะ มันอาจจะมีปัญหาเกี่ยวความมั่นคงการงานการเงินเข้ามาต้องแก้ไขนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ดวงดาวเนี่ยไม่ค่อยจะ เป็นใจให้กับเรานะคะ ดูได้จากดวงเมืองโลกได้เลยนะคะก็ช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ความรักนะคะ มาดูค่ะพลังงาน แต่ว่าถึงแม้คุณไม่ได้โฟกัสเนี่ย แต่มีคนเข้ามา มีคนเข้าหานะคะ เพราะว่าความโดดเด่นในตัวคุณเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถที่จะปิดบังได้ ถึงแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่มันเป็นวิกฤตนะคะ หรือว่าไม่ค่อยจะสู้ดีเนี่ย คุณก็ยังเปล่งประกายความเป็น The Sun ออกมา เสน่ห์ของคุณเมษเนี่ย มันมีตลอดนะคะ แม้กระทั่งในช่วงที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ คุณก็มีคนเข้าหา มีคนเข้ามาจีบเลยแหละ เมย์มองว่าคนที่ไม่มีใครในใจจะมีคนเข้ามาบอกรักคุณหรือว่าแสดงออกนะคะ แต่ตัวคุณเมษเองนะคะ จะยังปฏิเสธอยู่ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เอาเรื่องเอางานไว้ก่อนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นคงนะคะ ในเรื่องโดยรวมคุณจะยังไม่ยอมมีคู่ ดังนั้นน่ะ ต่อให้คนดีๆเข้ามาตอนนี้คุณก็อาจจะแค่ให้สถานะเป็นเพื่อนนะคะ ยังไม่ได้ให้สถานะคนคุยด้วยซ้ำนะ ก็ไม่ถึงกับปิดใจค่ะ แต่ว่าคุณจะยังไม่ให้สถานะใครแบบชัดเจนนะคะ คุยได้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle นะคะ มีความรู้สึกว่าคนโสดเนี่ยตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะคะ หัวกระไดไม่ค่อยแห้งนะคะสำหรับเมษ คนเข้าหาตลอดนะคะช่ำๆนะคะแต่คุณไม่เลือกใครไงคุณถึงยังโสดนะคะ อาจจะยังไม่แบบโดนใจคุณนะไพ่ Oracle นะคะ This could be the one นะคะมี unrequited love แล้วก็มี romantic feeling โอ้ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะปฏิเสธนะคะคนที่เข้าหาช่วงนี้แต่จะบอกว่ามีความรักมาเคาะประตูแล้วนะคะ romantic feeling นะท้ายที่สุดเนี่ยคนที่เป็นอัศวินเหรียญที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเปิดใจคุณได้เพราะว่าเขามีพลังงานความเป็นคู่ของคุณด้วยนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้หรือว่าเป็นคนที่หน้าอ่อนกว่าวัยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ สามารถที่จะรอคุณได้ด้วยนะคะเขาจะทำอะไรแบบช้าๆแต่ว่ามีความมั่นคงกรณีที่คุณมีคนที่แอบชอบแล้วช่วงนี้ค่ะต่างฝ่ายต่างรู้ดีค่ะว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมา สานสัมพันธ์นะคะเรื่องของความรักเพราะว่ามันเป็นช่วงที่มันมีวิกฤตนะคะในชีวิตนะคะทั้งคุณและเขาแล้วก็คุณสองคนเนี่ยอย่างที่เมย์บอกนะคะเมย์เซนได้ว่าคุณแอบชอบกันนั่นแหละนะคะเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเหมือนกันนะคะ อ่านไพ่แบบนี้แล้วใจฟูเลยนะคะ ถ้าแอบไปชอบใครเนี่ยนะคะ มีลุ้นนะคะ เดี๋ยวรอดูครึ่งปีหลังแหละนะมันจะมีอะไรที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะทุกเรื่องนะคะสำหรับเมษ แต่จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะอย่างที่เมย์บอกว่ากลางๆเดือนนี้นะ คำแนะนำนะคะเป็น you are ready นะคะ situation improve แล้วก็มี romance romance มาอีกแล้วหนีความรักไม่พ้นค่ะถึงแม้ช่วงเวลามันจะไม่ได้แบบเหมาะสมเลยนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยความรักเนี่ยมันจะมาเคาะประตูอย่างที่เมย์บอกนะคะแล้วก็ you are ready ก็จักรวาลบอกนะคะว่าถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจเลยไม่มั่นคงในช่วงนี้อยากจะแบบดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้หรือว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนอันนี้แล้วแต่เคสนะคะว่าใครมีปัญหาอะไรแต่ว่าจักรวาลว่าจริงๆแล้วคุณพร้อมแล้วนะเพราะว่าเขาส่งคนที่ใช่มาให้คุณในช่วงเวลาที่คุณเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมนี่แหละนะคุณมักจะเจอนะคะเขาคนนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอย่างน้อยอ่ะก็ทำให้คุณสบายใจนะคะแล้วก็ถ้าคุณกังวลใจว่า ไอ้ความรักครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเฟลเหมือนกับครั้งก่อนๆไหมนะนี่ค่ะการันตีได้เลยว่าความรักครั้งนี้จะดีกว่าเดิมแน่นอนนะคะ situation will improve นะคะ คนที่มีคนในใจอ่ะนะรู้ไว้เลยนะคะว่าคนนี้พัฒนาได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่ message จากจักรวาลนะคะให้กับคนโสดชาวเมษนะคะ โอเค ทำไมหล่นมา2ใบอ่ะ ต้องอ่าน2ใบหรือเปล่า <laughs> โอ้ไม่ใช่นะ หล่นมา3ใบเลย ปกติมันจะเปิดแค่ใบเดียวนะ มีไพ่ Apology นะคะ มี Clinging นะคะ แล้วก็มี Cloudy Judgment นะคะ จากการต้องการจะสื่อสารอะไรที่แบบ หลายสถานการณ์นะ บางคนเนี่ย คนที่มาชอบคุณนะคะ เขาอาจจะเคยมีประเด็นกับคุณมาก่อนนะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณและเขาอะเคยเหมือนกิ๊กกันมาก่อน หรือเป็นแฟนกันมาก่อนก็ได้ แต่ว่าเขาจะกลับมานะคะ รีเทิร์นกลับมาเพื่อขอโทษคุณแล้วขอโอกาสจากคุณนะ คนคนนี้เนี่ย obsess คุณมากนะคะ เขาแบบ spy คุณอยู่ตลอดช่ำๆเลยนะคะ เขาไม่สามารถตัดคุณได้ แล้วก็ cloudy judgment ตรงนี้ก็อาจจะหมายถึงตัวคุณอะนะ ที่อาจจะยังไม่แน่ใจนะคะ คุณจะยังไม่ได้ตัดสินใจนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นคนเก่ากลับมาเมย์มองว่าตัวคุณเมษเองอะจะต้องดูเขาให้ชัดนะคะว่า เขาเปลี่ยนแปลงไปจริงหรือเปล่า เขาเสียใจจริงไหมนะ ส่วนกรณีที่ไม่เกี่ยวคนเก่านะคะ เมย์มองว่าคนที่คุณแอบชอบ เขาก็แอบชอบคุณอย่างที่เมย์พูดเลยนะคะว่ามีการสปายกันอยู่นะคะ แต่ว่าความชัดเจนของความสัมพันธ์ยังเกิดไม่ได้ เพราะว่ามันมีปัญหาส่วนตัวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคำทำนายนี้ก็พิมพ์น้อมรับได้เลย ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติม คนโสดก็ดูได้นะคะ มีโปรให้เลือกเยอะนะคะ โปร1คำถามก็มีนะคะ ยังไงก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้ ไลน์ขึ้นให้ตัวน้องหมีข้างล่างนะคะ พิมพ์ตามได้เลยค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ